ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันสี่สิบเก้า ก่อนหน้านี้บรูซไม่มีความกล้าหาญเช่นนี้ แต่คำแนะนำทางจิตวิทยาของเย่เชิญนั้นแข็งแกร่งอย่างยิ่ง และที่สำคัญกว่านั้น ในใจของบรูซเต็มไปด้วยความเกลียดชังตระกูลรอชัยอย่างมาก ส่วนสาเหตุที่ก่อนหน้านี้เขาสามารถระงับความเกลียดชังในใจทั้งหมดไว้ได้ เป็นเพราะความหวาดกลัวที่มีต่อตระกูลรอชัยแต่ตอนนี้ความหวาดกลัวนั้นไม่หลงเหลืออยู่แม้แต่น้อย ดังนั้น แม้ว่าโฮเวิร์ดรอชัยจะโทรมาหาเขาด้วยตัวเองแต่เขายังไม่ยอมไว้หน้าแม้แต่ครึ่งส่วน ในเวลานี้โฮเวิร์ดคาดคิดไม่ถึงจริงๆ บรูซจะกล้าพูดเช่นนี้กับตัวเอง แต่ยิ่งเขาแสดงอาการเดือดดาลมากเท่าไหร่ ตนเองก็ยิ่งไม่กล้ายั่วโทสะของบรูซมากเท่านั้น ตนเองทำได้เพียงแค่ระงับความโกรธเคืองที่มีอยู่ในใจ อดทนพูดอย่างใจเย็น บรูซ ฉันทราบดีว่าคุณถูกดูหมิ่นศักดิ์ศรีอย่างมาก ไม่ว่าใครต้องมาประสบเรื่องนี้ด้วยตนเอง ย่อมไม่สามารถยอมรับเรื่องเช่นนี้ได้อย่างมีสติ เมื่อกล่าวเช่นนี้ โฮเวิร์ดกล่าวเสริมว่า แต่ตามความคิดของฉัน พวกเราทุกคนต่างก็โตโตกันแล้ว ในโลกของผู้ใหญ่อย่างพวกเรา เรื่องทุกเรื่องสามารถใช้วิธีทางธุรกิจมาแก้ไขปัญหาได้ ตราบใดที่ราคาเหมาะสมบนโลกใบนี้ไม่มีธุรกิจใดไม่สามารถเจรจาได้ ดังนั้นเพียงแค่คุณเสนอราคาออกมา ราคาที่คุณคิดว่าพึงพอใจ ช่วยให้คุณสามารถละทิ้งความเกลียดชังนี้ได้ บรูซถามด้วยท่าทีเหยียดหยาม คุณคิดว่าศักดิ์ศรีลูกผู้ชายของฉันสามารถซื้อได้ด้วยเงินหรือ โฮเวิร์ดยิ้มเล็กน้อย ถามเขาว่า หากศักดิ์ศรีไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินจริง ทำไมคุณถึงเงียบไปนานก่อนที่จะเปิดเผยในตอนนี้ บรูซ ฉันไม่อยากเสียเวลาของทุกคน ฉันขอเสนอราคาให้คุณแบบไม่ต้องต่อรอง หนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ ขอเพียงคุณหยุดเพียงแค่นี้ ลบวิดีโอทั้งหมดทิ้งไป ยอมรับต่อสาธารณชนว่าคุณยุยงให้ภรรยาของคุณล่อลวงแมท และเป็นคุณเองที่คุมขังปีเตอร์โจไว้ในห้องลับใต้ดินนั้น ฉันจะให้เงินคุณหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์ เงินจำนวนนี้เพียงพอสำหรับคุณที่จะเดินทางไปทุกที่ในโลก ใช้ครึ่งหลังชีวิตที่เหลืออย่างสบายใจไร้กังวล ในมุมมองของโฮเวิร์ด ไม่มีใครสามารถรักษาหลักการได้หากต้องเผชิญกับเงินตราและผลตอบแทน หากยังรักษาหลักการไว้ได้ แสดงว่าสิ่งที่เสนออย่างสูงไม่เพียงพอ เขาคิดว่าหลักการทุกอย่างบนโลกใบนี้ล้วนมีราคา เพียงแต่บางหลักการถูกอย่างยิ่ง และบางหลักการมีราคาสูงมาก ทั้งหมดก็เพียงแค่นั้น เขาจึงพูดกับบรูซอีกครั้งว่า บรูซ ฉันเข้าใจความรู้สึกในปัจจุบันของคุณดี แต่คุณต้องคิดให้รอบคอบ การต่อต้านเราทำให้ตอนนี้คุณมีความสุขแน่นอน แต่นอกจากรู้สึกมีความสุข เกิดอะไรขึ้นต่อไปหลังจากนี้ หากตระกูลรอชัยไม่จ้างงานคุณ รายได้นับล้านดอลลาร์ต่อปีของคุณจะลดลงเหลือเพียงแค่เลขศูนย์และถ้าคุณทำให้เราไม่พอใจไม่มีใครในยุโรปและอเมริกากล้าจ้างคุณแม้ว่าคุณต้องไปอยู่บนถนนกลายเป็นขอทานแต่ไม่มีใครกล้ามอบชามข้าวให้คุณคุณคงไม่อยากถูกแก้แค้นหลังจากเรื่องนี้จบลงดังนั้นพอเพียงแค่นี้เถอะฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะสามารถบรรลุข้อตกลงกับเราได้รับเงินและออกจากสหรัฐอเมริกาไปใต้ผืนฟ้าที่กว้างใหญ่คุณอยากไปที่ใดก็ได้ทุกที่บนโลกใบนี้ในอนาคตคุณยังสามารถพบผู้หญิงที่ดีกว่าอายุน้อยกว่ากำจัดเรื่องไร้สาระเหล่านี้ทิ้งไปคุณคิดเห็นอย่างไรหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับคนอย่างบรูซสิ่งนี้ถือได้ว่าเป็นโชคลาภที่ทำให้เขาละทิ้งหลักการทั้งหมดได้อย่างแน่นอนแต่ตัวเขาในยามนี้เป็นเหมือนนักรบในอุดมคติที่มีความศรัทธาเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในสายตาของเขาศักดิ์ศรีอยู่เหนือสิ่งอื่นใดไม่ต้องพูดถึงหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐแม้เป็น หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐเขายังคงไม่เหลือบแลแม้แต่น้อยดังนั้นเขาพูดด้วยความหนักแน่นน้ำเสียงแสดงออกถึงความดูถูกเหยียดหยามโฮเวิร์ดตระกูลรอดชัยของคุณคุ้นเคยกับการตั้งราคาของทุกสิ่งและยังเคยชินกับการซื้อทุกอย่างได้แต่นี่ไม่รวมถึงศักดิ์ศรีของฉันมันไม่อาจซื้อได้ด้วยเงินแม้ไม่มีผู้หญิงไม่มีเพื่อนสนิทฉันยังอยู่ได้แต่ฉันอยู่ไม่ได้หากไม่มีศักดิ์ศรีคุณคอยดูต่อไปฉันจะให้พวกคุณชดใช้อย่างสาสมที่มาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของฉันอย่างแน่นอนโฮเวิร์ดกล่าวอย่างรวดเร็วว่าบรูซคุณคิดว่าหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐยังไม่เพียงพอใช่ไหมนี่ไม่สำคัญพวกเรายังสามารถหารือเกี่ยวกับจำนวนเงินได้หากไม่พอใจคุณคิดอย่างไรกับห้าร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐห้าร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐบรูซพูดอย่างเหยียดหยามโฮเวิร์ดคุณก็แก่ใกล้จะลงโลงแล้วคุณควรเก็บเงินห้าร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐนี้ไว้เพื่อซื้อโลงศพให้ตัวเองหลังจากพูดจบเขาตัดสายโทรศัพท์พร้อมทั้งถอดสายโทรศัพท์ออกไปทันทีตอนนี้เองเขาค่อยตระหนักว่าโทรศัพท์มือถือที่อยู่ตรงหน้าเขากำลังบันทึกวิดีโออยู่แผนแก้แค้นอีกอย่างผุดขึ้นมาในหัวของเขาสิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกมีความสุขอย่างยิ่ง บทที่ หกพันห้าสิบ ในเวลาเดียวกันภายในใจของโฮเวิร์ดเริ่มรู้สึกบ้าคลั่งเขาพูดกับตัวเองด้วยความโกรธเคืองมารดามันเถอะตั้งแต่เมื่อไหร่หมาปักที่คอยแต่กระดิกหางเพื่อขออาหารกลับมาเห็นคุณค่าของศักดิ์ศรีของตัวมันเองลูกชายคนโตพูดเตือนในเวลานี้พ่อทีมควบคุมใกล้เดินทางไปถึงที่นั่นแล้วไอ้สารเลวพรูดก็ไม่ยอมรอมชอมเรื่องปีเตอร์โจควรทำอย่างไร โฮเวิร์ดถอนหายใจยาวออกมาอย่างช่วยไม่ได้ เดิมที่ฉันคิดจะติดสินบนเขาด้วยเงิน ใช้ประโยชน์ที่ทีมควบคุมของสำนักงานราชทัณฑ์และ เอฟ บี ไอ ยังไปไม่ถึง คว้าโอกาสนี้เพื่อพูดเรื่องของปีเตอร์โจ ส่งเขาไปห้องคุมขังปกติ คิดว่าตอนนี้ดูเหมือนคงทำไม่ได้แล้ว ลูกชายคนโตพูดอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อสำนักงานราชทัณฑ์และ เอฟ บี ไอ เข้าถึงตัวปีเตอร์โจ พวกเขาจะเพิ่มการคุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลของปีเตอร์โจอย่างแน่นอน เรื่องเป่าชวงสี่ทิศ ปีเตอร์โจปิดปากเงียบมาตลอด หากเขาได้รับการคุ้มครอง คงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเราจะทวงคืนเป่าชวงสี่ทิศกลับมา โฮเวิร์ดตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ถูก พูดด้วยอารมณ์หงุดหงิด ช่วงนี้มีเรื่องเลวร้ายเช่นนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งในตระกูลของเรา ต้องเกี่ยวข้องกับการสูญเสียของเป่าชวงสี่ทิศ ตระกูลรอชัยของเราได้รับโชควาสนามากมาย สามารถทะยานขึ้นฟ้าในช่วง สองร้อย ปีที่ผ่านมาเพราะสิ่งนี้ หากว่าไม่อาจเรียกคืนเป่าชวงสี่ทิศกลับมาได้ โชควาสนาของตระกูลรอชัยต้องตกต่ำลง นี่เป็นวิกฤตยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเราในช่วง สองร้อย ปีที่ผ่านมา เมื่อพูดถึงจุดนี้ สีหน้าของเขาค่อยๆกลายเป็นเคร่งขรึม กล่าวกับลูกชายคนโตว่าคุณแจ้งศุลกากรทุกภาคส่วนของสหรัฐอเมริกา ติดต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งสินค้าทั้งที่ถูกและผิดกฎหมาย หากมีเบาะแสเกี่ยวกับเป่าชวงสี่ทิศ ให้พวกเขาแจ้งให้เราทราบโดยเร็วที่สุด หากใครให้เบาะแสที่ถูกต้องที่นำไปสู่เป่าชวงสี่ทิศ ฉันจะให้รางวัลเป็นเงิน หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ คุณต้องจดจำให้ดี ไม่ว่าอย่างไรไม่อาจปล่อยให้เป่าชวงสี่ทิศออกจากสหรัฐอเมริกาได้ ลูกชายคนโตรับคำอย่างรวดเร็ว ได้พ่อ ฉันจะรีบไปดำเนินการทันที โฮเวิร์ดกล่าวเสริมว่า นอกจากนี้ เตรียมการประชาสัมพันธ์รับมือในช่วงวิกฤต เมื่อสำนักงานราชทัณฑ์และ เอฟ บี ไอ ไปถึงเรือนจำบรูคลิน สิ่งแรกที่พวกเขาจะทำคือตรวจสอบทางลับ ช่วยปีเตอร์โจ และจัดงานแถลงข่าวเพื่ออธิบายสถานการณ์ คุณต้องลงเรื่องปีเตอร์โจบนอินเทอร์เน็ตล่วงหน้า เพื่อให้คนรู้ว่าสาเหตุที่ปีเตอร์โจถูกตัดสินจำคุก เพราะเขาขโมยมรดกสืบทอดที่ยาวนานกว่า สองร้อย ปีของตระกูลรอชัยของเรา แม้ว่าแนวทางการกระทำของพวกเราอาจรุนแรงไปบ้าง แต่เหยื่อที่แท้จริงคือพวกเรา ลูกชายคนโตพยักหน้า พูดว่า พ่อ ฉันจะให้คนไปเตรียมไฟล์ก่อน ค่อยอัปโหลดทั้งหมดลงอินเทอร์เน็ต ต้องการเผยแพร่รายละเอียดของเป่าชวงสี่ทิศนี้ด้วยหรือไม่ โฮเวิร์ดพูดอย่างเร่งรีบ ไม่อาจทำเช่นนั้น หากสาธารณชนรู้ถึงต้นกำเนิดของเป่าชวงสี่ทิศ พวกเราคงต้องอับอายยิ่งกว่านี้ ขณะที่เขากำลังพูด หลานคนหนึ่งในวิดีโอคอลพูดว่า คุณปู่ แย่แล้ว ไอเวนบรูซไวสไตน์นั่น ลงเนื้อหาที่คุณเพิ่งโทรหาเขาเมื่อครู่ทางออนไลน์